สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายไหมมาเล่นบ้านหลานฝนค่ะ อยู่ที่ปทุมค่ะพี่น้องจ๋า ให้หลานฝนทำอะไรให้นิดหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาบ้านหลานฝนค่ะ หลานฝนทักทายแน่จ้า
สวัสดีจ้า
กำลังจอดรถค่ะ ไปดูกัน ออกจากบ้านหลานฝนมาก็มาซื้อหัวปลาแซลมอนค่ะ ที่ร้านอาหารญี่ปุ่นค่ะพี่น้องจ๋า นี่เข้าไปในร้านกันแล้วค่ะ นี่ได้มาแล้วค่ะ
ปลาแซลมอนนี่แซ่บนะพี่น้องค่ะเนี่ย จะกินกับอิหยังก็แซ่บค่ะพี่น้อง ยายไหมนี่มักมักต้มยำเปรี้ยวๆ พี่น้องจ๋า ลองเบิ่งเด้อค่ะเด้อว่ามันแซ่บอีหลีค่ะ มื้อนี้อันนี้ค่ะ เขาฟิตแข็งเลย ร้านญี่ปุ่นค่ะ ไปซื้อมาจากร้านญี่ปุ่น เขาฟิตไว้แข็งเลยค่ะพี่น้องค่ะ นี่ตีหัวแมวแตกโป๊ะเลยนะเนี่ย <laughs> แข็งมาก แล้วหัวใหญ่ด้วยค่ะพี่น้องจ๋า นี่ดูให้ดูใกล้นี่ แซ่บเลยพี่น้องนี่ หัวปลาแซลมอนนี่ กินเมื่อไหร่ กินมื้อใดก็แซ่บมื้อนั่นค่ะพี่น้องจ๋า จัดไปเลยค่ะเด้อ ลองดูค่ะพี่น้องค่ะ ยายไหมก็มาแนะนำให้ดูค่ะ ว่ามีอะไรใหม่ๆ ให้พี่น้องได้อยากกินนำด้วยค่ะเด้อ มาบ่มีอย่างหลายค่ะ ก็มาให้เบิ่ง เดี๋ยวไปดูแกงจืด โอ้โห เดือดแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ปุดๆๆ แล้วค่ะนี่ นี่
ตามด้วยป่นปลาทูค่ะ
ยายไหมก็มักมักค่ะ มักกินมะเขือ <coughs> ก็ขอบคุณทุกๆ แรงใจค่ะ นี่ น้ำพริกค่ะ น้ำพริกปลาทูกับ ให้ดู ไข่ต้มค่ะ ไข่ต้ม เยอะค่ะ ต้มหลายใบ แต่โชว์แค่ใบเดียวพอ ไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ยายไหมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์กับยายไหมนำเด้อค่ะพี่น้องค่ะ พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปว่ายายไหมสิมีหยังให้พี่น้องได้เบิ่งได้แยงอีกค่ะ ไปค่ะ มื้อนี้ก็สิขอตัวไปก่อนค่ะ ขอบคุณทุกแรงใจค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์กับยายไหมนำเด้อค่ะพี่น้องจ๋าค่ะ ไปก่อนเด้อค่ะพี่น้องค่ะ บ๊ายบาย ไปแซ่บๆ นำกัน